ขอแนะนำเครื่องตัดสิกกเอ์ทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่านหน้ากว้าง7 4เซติเมตรเมตรและก็เมตรหเหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและลานป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสิกกเอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทีเน็ ด้วยกล้อง C C D ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้เพราะมีไฟสัญ,ญลักษณ์ L E D ของหัวตัดและตัวเครื่องมาพร้อมกับคุณภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจากทีเน็ตที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดปุกสามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องสาเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดทีเน็เพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้านใต้ทั่วไป ใช้กับงานใดคัดฉลากสินค้างานป้ายหน้าร้านงานตัดสิกเกอร์งานกราฟิกติดรถงานรีดพ่ทันเฟอร์สำหรับติดเสือ้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการ,รเริ่มในการตัดสิกเกอร์ขอแนะนำาทเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม